ไฮเยอสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว AIS eSports ทุกท่านเลยนะคะ ก็ยังคงกลับมาเจอกันทุกวันประจำอีกแล้วนะคะ กับการอัปเดตข่าวสารรายวัน ในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของเกม Battle Royale ยอดฮิตอย่าง Apex Legends ที่กำลังจะอัปเดตซีซั่น 9 ที่ใช้ชื่อว่า Legacy ล่าสุดนะคะ เขาก็ได้ปล่อย trailer ใหม่มาแบบเต็มๆเลย พร้อมกับโชว์ของที่พวกเรากำลังจะได้เจอในวันที่ 4 พฤษภาคมนี้ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มี patch note อย่างเป็นทางการนะคะ แต่พวกเราก็พอจะเดาได้แล้วล่ะค่ะว่าจะเจอกับอะไรกันบ้าง และแน่นอนเลยค่ะว่าพวกเราก็สรุปมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วค่ะ ตัวละครใหม่ ในทุกๆซีซั่นของ Apex Legends นะคะ ก็มักจะมีตัวละครหรือว่า Legend ตัวใหม่เข้ามาด้วยเสมอ และในซีซั่นนี้นะคะ ก็ได้มีการเพิ่มตัวละครใหม่อย่าง Valkyrie เข้ามาด้วยเช่นกัน Valkyrie หรือว่าไคริอิมาฮาระนะคะ เธอเป็นลูกสาวของไวเปอร์นักขับไททันจาก Titanfall 2 นั่นเอง การมาถึงของเธอใน Apex Legends นะคะ สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนเกมเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าความสามารถในการพาตัวเองและก็คนในทีมบินขึ้นสู่อากาศด้วย jetpack เนี่ย ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ที่ยังไม่เคยมีมาก่อนเลยในเกม นอกจากนี้นะคะ เธอก็ยังมี skill ที่สามารถยิงลูกระเบิดกระจายเป็นวงกว้างใส่ศัตรูได้อีกด้วย ข้อเสียของเธอก็มีอยู่เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือการบินแต่ละครั้งเนี่ย เสียงจะดังแบบดังมากทำให้ตกเป็นเป้าของคนโดยรอบได้แบบง่ายๆเลย แต่ทั้งนี้นะคะ ทางผู้พัฒนาก็ออกมายอมรับนิดๆใน community ด้วยแล้วล่ะค่ะ ว่าพวกเขาเนี่ยคิดว่าวันที่เปิดตัวแรกๆนะคะ Valkyrie น่าจะเป็น Legend ที่ OP อย่างแน่นอน แต่พวกเขาก็จะพยายามปรับความสามารถของเธอเพื่อให้มันไม่ไปทำลาย meta ในการแข่งขันอีกด้วยค่ะ พอได้ยินอย่างนี้นะคะ สายไต่ rank ว่ายังไงคะใช้ช่วงกอบโกย rank หรือเปล่านะ การปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญของ Legends Low Profile แม้ว่าจะยังไม่มี patch note ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ รวมถึงไม่ได้เห็นใน trailer ด้วย แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ได้รับการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากการพูดคุยของผู้พัฒนาในกลุ่ม community ว่าความสามารถ Low Profile ที่ทำให้ Legend ที่มีความสามารถนี้เป็นเป้าได้ยากขึ้นเนี่ยกำลังจะถูกเอาออกไปแล้ว main Wraith นี่น่าจะกรีดร้องกันแน่นอนเลยล่ะค่ะ โหมดการเล่นใหม่ 3v3 นอกจากจะเพิ่มตัวละครใหม่แล้วนะคะ ทางทีมงานก็ยังได้เพิ่มโหมดการเล่นใหม่นั่นก็คือ Arena 3v3 เข้ามาในเกมด้วย ซึ่งในโหมดนี้นะคะจะเป็นการจัดทีมแบบ 3 คนเพื่อเจอกับทีมของศัตรู โดยจะนับคะแนนเป็นรอบค่ะ ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ ลองนึกไปถึงเกม Valorant หรือว่า CSGO ที่ไม่มีการวางระเบิดดูนะคะ เพราะว่าการแพ้ชนะเนี่ยอยู่กับการเก็บอีกฝ่ายหมดทีมเท่านั้นเลย รับรองเลยค่ะว่าผู้เล่นที่มี skill play ในการเคลื่อนที่เนี่ยจะได้เปรียบในโหมดนี้แน่ๆ ไฮไลท์สำคัญที่พวกเราอยากจะนำเสนอเลยนะคะก็คือ เราสามารถเก็บแต้มเพื่อนำมาซื้อปืนแล้วก็อัปเกรดปืนเพื่อใช้แบบรอบต่อรอบค่ะ ที่ต้องทำแบบนี้นะคะ ก็เพื่อป้องกันการโถมเกมจากทีมที่ชนะรัวๆนั่นเอง ในโหมดใหม่นี้นะคะ เริ่มแรกจะมีแค่ 2 แผนที่ให้เลือกเล่นด้วยกัน นั่นก็คือ Party Crasher และก็ Phase Runner ซึ่งเราต้องดูนะคะว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าหากโหมดนี้เป็นที่นิยม ก็อาจจะมีแผนที่อื่นๆเพิ่มเข้ามาอีกก็ได้นะ ปืนใหม่ เอ้ย ธนูใหม่สุดแรง จะให้เรียกว่าเป็นปืนเลยก็พูดได้ไม่เต็มปากนะคะ เพราะว่ามันคือธนูนั่นเองค่ะ Bocek Bow คืออาวุธทรงพลังที่แรงทำลายล้างสูงมาก สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างมากในระยะกลางค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถใช้งานได้ 2 แบบจาก Hop Up ใหม่ที่เพิ่มเข้ามา Shatter Caps ที่จะเปลี่ยนการยิงลูกธนูให้กลายเป็นปืนลูกซอง และ Dead Eyes Tempo ที่จะช่วยให้ยิงธนูได้รวดเร็วสุดๆ ทำให้ธนูใหม่นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งอาวุธเลยที่น่าหยิบมาลองเล่นในซีซั่นนี้มากๆ แต่จากที่พวกเราดูๆแล้วนะคะ น่าจะเล่นยากแน่นอนเลย แต่ถ้าใครเล่นจนชำนาญแล้วเนี่ยบอกเลยค่ะว่าโหดแน่ การเปลี่ยนแปลงของแผนที่โอลิมปัสซีซั่นใหม่ทั้งทีนะคะ แน่นอนว่าผู้พัฒนาก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนที่เหมือนกับทุกครั้ง รอบนี้ไม่ใช่ระเบิดแหละ แต่กลับเป็นไวรัสอะไรสักอย่างที่ทำให้แผนที่โอลิมปัสเนี่ยได้ถูกปกคลุมไปด้วยรากไม้ที่ใหญ่มาก ซึ่งนั่นนะคะก็ทำให้เกิดพื้นที่ใหม่ที่อยู่ระหว่างบอนไซพลาซ่าและออบิทัลแคนนอนซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยน่าจะเดือดแน่ๆ Season Pass แล้วก็ ranking แล้วก็ประจำทุกซีซั่นเลยค่ะสำหรับเกมนี้นั่นก็คือของรางวัลใน Season Pass นั่นเอง เพียงแต่ตอนนี้นะคะ ทีมงานเขายังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดของบรรดา skin แล้วก็ไอเทมที่จะเข้ามาในซีซั่นนี้ แต่ว่าดูจาก trailer ใหม่นะคะ ก็พอจะเห็น skin ใหม่ๆอยู่เหมือนกันนะ ก็จะมี Mirage Octane Bangalore Rampart แล้วก็ Wraith กระซิบนะคะว่าชุด Wraith นี่สวยมาก อยากได้อะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีซั่นที่กำลังจะมาถึง ฟังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าชอบส่วนไหนของอัปเดตนี้กันบ้างคะ คอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็เช่นเคยเลยนะคะ ถ้าชอบการอัปเดตข่าวสารแบบนี้กันทุกวันเนี่ย ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe พวกเรา AIS eSports กันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้กลับมาเจอกันในวันพรุ่งนี้ วันนี้ไปก่อนละไฮยา